สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC นะครับ และก็เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านครับ สวัสดีครับผม วันนี้ พบกับสมจิตสมประเสริฐนะครับ ร่วมศึกษาไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมมีพระสมเด็จนะครับ เป็นพระสมเด็จเขาเรียกว่ายุคต้นๆนะครับ ยุคต้นๆที่สร้างขึ้นมาในสมัยก่อนนู้นนะครับ องค์นี้ จะลึกมากครับ องค์นี้จะลึกมากพศจะลึกมาก <coughs> องค์นี้เป็นพิมพ์ของหลวงสิทธิโยธารักษ์นะครับ เป็นคนแกะพิมพ์นะครับ จะไม่เหมือนหลวงวิจารณ์นะครับ หลวงวิจารณ์เจรไนยที่ว่าเป็นยุคสุดท้ายเนี่ย ยุคปลายเนี่ย เขาจะ เนื้อจะไม่ใช่แบบนี้นะครับ เนื้อของหลวงวิจารณ์ก็จะมีน้ำมันตั้งอิ้วนะครับ เคี่ยวน้ำผึ้ง เคี่ยว น้ำตาลนะครับ แล้วก็จะมีมวลสาร อิฐดินนางกำพงกับนางกำแพงนะครับ แล้วก็มี ก้อนกรวดขาว มี หินครกนะครับ แล้วก็มีผงอิทธิเจ มีหลายอย่างครับ เนื้อของหลวงวิจารณ์จะ มีความหนึกนุ่มนะครับ ใส่น้ำมันตั้งอิ้วนะครับ หนึกนุ่มแล้วก็มวลสารเยอะมาก ดูเหมือนขนมเลยนะครับ เหมือนขนมตุ๊บตับนะครับ ที่กินได้ และพระยุคของหลวงวิจารณ์เขาจะใช้การอบความร้อนนะครับ เพื่อให้พระแห้งตัว แต่องค์นี้ เอามาให้พี่น้องชมวันนี้ ไม่ได้อบนะครับ ให้ความร้อนแห้งตัวนะครับ เป็นการ ทำออกมาแล้วก็ปล่อยให้แห้งเป็นธรรมชาติเลยนะครับ แห้งแบบให้ธรรมชาติเป่าลมเป่าอะไรเงี้ย ให้แห้งเป็นธรรมชาตินะครับ องค์นี้จะไม่มีน้ำมันตั้งอิ๋วนะครับ เป็นยุคต้นๆนะครับ ของหลวงศิษย์โยธารักษ์นะครับ พระนี้นะครับ จะไม่เหมือนหลวงวิจารณ์หลวงวิจารณ์ตรงนี้จะตัดเฉียงไปนะครับ คือฐานสุดท้ายฐานหมอนเนี่ยจะตัดเฉียงไป ข้างเดียวอีกข้างหนึ่งไม่เฉียงนะครับ แต่ว่าองค์นี้จะตัดเฉียงสองข้างนะครับฝั่งนี้ก็เฉียง ฝั่งนี้ก็เฉียงนะครับ ดูเนื้อนะครับ พี่น้องดูเนื้อดีๆนะครับ เนื้อเนี่ยจะ แกร่งมากนะครับ และก็ไม่ค่อยหนึบนุ่มเท่าไหร่ เนื่องจาก เขาไม่ได้ใช้น้ำมันตั้งอิ้วไม่ใช้น้ำตาลนะครับ ไม่ใช้น้ำผึ้งอะไรเงี้ย สมัยก่อน ถ้าพูดหลักความจริงไปแล้วองค์นี้เขาใช้ยางไม้นะครับ ในการผสมผสานเพื่อให้พระจับตัวกัน นะ เนื้อก็เลยเป็นลักษณะแบบนี้ครับ จะมีความโดดเด่นที่สวยงามและก็แกร่งนะครับ เดี๋ยวผมจะส่องให้พี่น้องชมดูเนื้อนะครับ ว่ายุคต้นๆเนื้อจะเป็นยังไง เห็นไหมครับ เนื้อจะแตกลายงาแกร่งมากนะครับเห็นไหมครับเนี่ย แกร่งปึ๊กเลยนะครับ เดี๋ยวส่องให้ดูชัดๆนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะ แตกระแหงแต่ว่าไม่ได้หักไม่ได้อะไรนะครับก็แตกก็จับเนื้อเป็นก้อนกันอยู่นะครับ ไม่มีส่วนผสมให้ทำให้ องค์พระท่านนี่ แน่นหนึบติดกันเหมือนกับสมัย หลวงวิจารณ์นะครับสมัยหลวงวิจารณ์เนี่ยจะหนึบนุ่มมากเลยนะครับ และก็จะมีความที่สวยงามมากของหลวงวิจารณ์คือ เห็นมวลสารแล้วก็น่าทานเลยนะครับเหมือนขนมเลย <laughs> นะครับ แต่ยุคต้นๆเนี่ยมีความแกร่งมากนะครับแกร่ง ทำจากหินนะครับ ปูนนะครับ แต่ก็ยังมีนะครับก็ยังมีกรวดขาวอยู่นะครับ ผสมอยู่บ้างลางๆนะครับ นี่ฮะ ผสมอยู่บ้างนิดหน่อยนะครับ แต่รู้สึกว่า จะมีความโดดเด่นที่ว่าสวยงามนะครับสมเด็จยุค ต้นๆเนี่ยครับ ผมชอบตรงที่ว่าเนื้อแกร่งดีครับเนื้อแกร่งนะครับพิมพ์ ก็สวยงามเหมือนกันนะครับ ช่างหลวงทำเนาะไม่ใช่ช่างชาวบ้าน ยังไงก็ต้องสวยอยู่แล้วล่ะครับเนี่ยนะฮะ ถ้า พูดถึงว่าสมเด็จ ยุคปลายหลวงวิจารณ์นะครับหลวงวิจารณ์ก็ จะเป็นเนื้อ ตุบตับเลยนะครับตุบตับเลย นี่นะครับ เดี๋ยวองค์นี้ผมของหลวงวิจารณ์ผมไม่ได้แกะให้ดูนะครับ ไม่ได้แกะกรอบให้ดู ก็จะให้ดูเนื้อนะครับเนื้อดูดินะครับเนื้อท่าน จะตุบตับมากเลยครับ เนื้อจะเหมือนกินได้เลยนะครับในยุคของหลวงวิจารณ์ดูด้านหลังนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะ เนี่ยดูเนื้อเขานี่สุ โอ้โหจัดจ้านมากครับ เนื้อยุคของหลวงวิจารณ์ นะครับ แต่จริงๆแล้ว ยุคที่เขาเล่นราคาสูงๆกันก็คือยุคหลวงวิจารณ์นะครับ สมเด็จหลวงวิจารณ์ที่เขาเป็นคนแกะพิมพ์นะครับนั่นแหละยุคนั้นแหละที่เขาเล่นแพงกันมากนะครับหลักแสนหลักล้านกันนะครับองค์นั้นนะ แต่ที่ผมเอามาให้พี่น้องชมวันนี้ เป็นสมเด็จยุคก่อนๆนะครับยุคที่ยังไม่มีน้ำมันตั้งอิ้วยังไม่ได้ใช้น้ำมันตั้งอิ้วอะไรเนื้อก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แกร่ง แกร่งแต่ไม่ใช่แกร่งกระด้างนะ ไม่ใช่กระด้างนะครับแกร่งแล้วก็หนึบนุ่มสวยเหมือนกันครับสวยเหมือนกันเนี่ยเห็นไหม นุ่มสวยเหมือนกัน เพียงแต่ว่าไม่มีมวลสารเยอะแบบเหมือนสมัยยุคหลวงวิจารณ์นะครับ2407ของหลวงวิจารณ์องค์นี้โอ้โหนู่น ยุคต้นๆนะครับหลวงศิษย์โยธารักษ์แกะพิมพ์เนี่ย เป็นพระที่แกร่งและก็สวยนะครับ พระ ของยุคนี้นะครับถ้าห้อยคอนะครับถ้าโดนเหงื่อนะครับจะมีความมัน เงานะครับมันแล้วก็เงาแล้วก็สวย นะฮะ แต่การนี้อยู่ที่ความเชื่อนะครับเราจะเชื่อยังไงเวลาเราเอามาบูชามาห้อยคอแล้วก็บางท่านก็เชื่อว่าโอ้ยุคต้นดีกว่าบางคนก็เชื่อว่ายุค หลวงวิจารณ์ดีกว่าเพราะมีมวลสารเยอะพุทธคุณน่าจะเยอะกว่าอะไรอย่างนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วสมเด็จวัดระฆังก็ยังไงก็ มีพุทธคุณสูงอยู่แล้วนะครับผมก็เลยเชื่ออย่างนั้นนะ วันนี้ผมได้เอายุค ต้นๆมาให้พี่น้องดูก็พี่น้องก็ดูไว้นะครับ เผื่อได้จำได้นะครับ ผมไม่ได้เซียนพระนะแต่ว่าศึกษาพระสมเด็จมาก็ อาศัยความจำนะครับอาศัยศึกษามานานๆตั้งแต่อายุ16ปีจนมาถึง50กว่าปีแล้วนะครับ จึง ชอบในพระสมเด็จนะครับถ้าคนไม่ชอบจริงๆ จะศึกษาไม่ได้นะครับ จะแยกแยะพิมพ์แยกแยะเนื้อไม่ได้เลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายวันนี้ก็ขอจบการถ่ายทอดวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนวันนี้เอายุคต้นมาให้พี่น้องดูก็ขอบคุณนะครับสำหรับพี่น้องที่เข้ามาให้กำลังใจถ้าท่านใดที่ คิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปให้พี่น้องชมเรื่อยๆนะครับก็ขอบคุณมากครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับขอจบการถ่ายทอดวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับผม